ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของงานทะเบียนกับงานชดเชยบริการของสปสชนะคะ ส่วนของงานทะเบียนเนี่ยคงมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมอย่างที่ท่านรองอรรถพรได้กล่าวไว้เมื่อตอน session แรกนะคะว่า เอ่อในปีนี้เนี่ยเราจะมีการ เอ่อให้หน่วยบริการที่เราเรียกว่านวัตกรรมเจ็ดนางฟ้าของเรานะคะ ที่ได้รับการ ยกเว้นการวางหลักประกันสัญญาตอนเมื่อปีงบประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมานะคะ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จริงๆเนี่ยเราเอ่อในกระบวนการสปสชเนี่ยเราเรียกว่าเป็นการทบทวนหลักประกันสัญญา หรือว่าทบทวนข้อมูลของนิติกรรมสัญญานะคะ จริงๆการสมัครขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการเนี่ยตอนด้วยเกณฑ์การขึ้นทะเบียนหน่วยบริการของเราเนี่ยเราบอกว่ากรณีที่เป็นสถานพยาบาล ที่เป็นไปตามพรบสถานพยาบาลเนี่ยเมื่อได้การรับการอนุญาตจาก เอ่อกรมสนับสนุนบริการแล้วนะคะ ก็จะถือว่าเป็นเกณฑ์เป็นการเป็นการผ่านเกณฑ์การตรวจประเมินสำหรับการขึ้นทะเบียนหน่วยบริการนะคะ เมื่อผ่านเกณฑ์การตรวจประเมินขึ้นทะเบียนหน่วยบริการแล้วเนี่ยเราจะมีการประกาศประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบว่าหน่วยบริการนี้เป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พร้อมกับการ เอ่อจัดทำสัญญานิติสัญญาบริการสาธารณสุขนะคะ ดังนั้นปีที่แล้วเนี่ยถ้าอาจารย์จำสัญญาการบริการสาธารณสุขที่ทำเราทำในระบบไว้ได้เนี่ยในข้อ หกจุดหนึ่ง เนี่ยจะระบุไว้ว่าอาจารย์ได้รับการยกเว้นหลักประกันสัญญาตามหนังสือของสปสชที่ ท่านเลขาอนุมัติว่าหน่วยบริการไหนประเภทไหนบ้างที่เรายกเว้นการวางหลักประกันสัญญาให้นะคะ ซึ่ง ถ้าหากว่าในระบบของสปสชเนี่ยถ้าหากว่ามีการปรับเปลี่ยนหลักประกันสัญญาเช่นสมมุติว่าการกำหนดว่าหลักประกันสัญญาประเภทหน่วยบริการประเภทนี้เราวางหลักประกันสัญญาไว้ หนึ่งหมื่น บาท อนาคตข้างหน้าถ้าเกิดเราบอกว่าเราเปลี่ยนวงเงินเป็น สองหมื่น บาทอย่างเงี้ยเราเรียกว่าทบทวนหลักประกันสัญญาก็จะต้องมีการทำบันทึกแนบท้ายสัญญากันใหม่นะคะทีนี้ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยใน ของคลินิกเราเนี่ยเราเรียกว่าเป็นหน่วยรับบริการรับส่งต่อเฉพาะด้านทันตกรรม ซึ่งในสัญญาข้อ หกจุดหนึ่ง เนี่ยเราจะเขียนว่าเรายกเว้นหลักประกันสัญญาไว้แต่ในระบบสัญญาในข้อ หกจุดหนึ่ง วรรคสองเนี่ยกำหนดไว้ว่าถ้าเป็นหน่วยบริการรับส่งต่อเฉพาะด้าน ที่เป็นระดับปฐมภูมิอย่างของเราเนี่ยก็จะต้องวางหลักประกันสัญญาเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ดังนั้น คราวนี้ก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถามว่าหน่วยบริการที่ขึ้นไปแล้วเนี่ยทำไมถึงต้องวางหลักประกันสัญญาจริงๆแล้วสัญญาบริการสาธารณสุขของสปสชตามข้อ เก้าจุดสอง เนี่ยเราจะบอกว่าเราทำสัญญากันปีต่อปีแต่หากว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยไม่มีการแจ้งยกเลิกสัญญาต่อกัน และไม่เป็นไม่เป็นผลให้เราจะยกเลิกหน่วยบริการให้สัญญานั้นนั้นดำเนินการต่อไปเป็นปีเป็นปีงบประมาณต่อไปนะคะดังนั้นเนี่ยเท่ากับสัญญาปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเราจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ กันยานะคะ ทางสปสชไม่ <laughs> ก็ยังต่อสัญญากับคลินิกของอาจารย์ทุกท่านเหมือนเดิมเนาะเราไม่ได้มีการแจ้งยกเลิกไปยกเว้นอาจารย์แจ้งความประสงค์มาว่าจะไม่ต่อสัญญากับเราดังนั้น ในหน่วยที่เราไม่ได้มีการแจ้งยกเลิกสัญญาต่อกันหน่วยบริการเหล่านี้เราจะถือว่าสัญญาบริการสาธารณสุขเนี่ยต่อไปในปีงบประมาณหกสิบเก้าโดยโดยอัตโนมัติแต่ว่า จะขอรบกวนทุกท่านเข้ามาวางหลักประกันสัญญาในระบบของสปสชนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นนะคะไอ้ทวนนิดนึง โดยปกติเนี่ยเราเราอย่างที่เรียนไปนะคะตอนประกาศขึ้นทะเบียนหน่วยบริการเราทำสัญญากันถ้าเป็นหน่วยบริการประเภทอื่นเนี่ยเราจะให้วางหลักประกันสัญญาเช่นเป็นหน่วยรับส่งต่อเรื่องผ่าตัดหัวใจอย่างเงี้ยเราจะวางหลักประกันสัญญา เสร็จแล้วในส่วนอีกที่เราจะดำเนินการต่อก็คือระหว่างที่เราเป็นหน่วยบริการกันไปแล้วนะคะเราก็จะมีสัญญาบริการสาธารณสุขเนาะ
แล้วในรายโรคนั้นเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนเป็นเฉพาะรายได้ไหม รายคนใช่ไหม
อ่า ดังนั้น
คือ
ระหว่างที่เราเป็นหน่วยบริการกันไปนะคะ
เปลี่ยนจากดิชาเฉพาะโรค ให้กลายเป็นเฉพาะรายได้ ก็คือมันต้องเติมข้อมูลอ่ะ อย่างเช่นที่บ้านอยู่คนเดียว ถ้าที่บ้านอยู่คนเดียวแสดงว่าต้องเพิ่มอะไรเข้าไป ผู้ป่วยรายนี้ต้องเพิ่มอะไรเข้าไป
อ่าคลินิก
หนึ่งต้องอยู่โรงพยาบาลนานขึ้นบ้างไหม
คลินิกเอ็มสมายรบกวนปิดไมค์ได้ไหมคะ
อาจจะต้องอยู่โรงพยาบาลนานขึ้น
ขอบพระคุณค่ะเอ่อ ค่ะดังนั้นนะคะระหว่างที่เราเราเป็นหน่วยบริการการไปตั้งแต่ต้นปีงบประมาณนะคะเราก็จัดบริการกันตามที่เราตกลงบริการไว้หรือตามประกาศการจ่ายของสปสชนะคะแต่ส่วนหนึ่งที่จะต้องดำเนินการอาจจะมีการดำเนินการตั้งต่อจากนั้นก็คือการปรับปรุงศักยภาพเช่นคลินิกมีเปลี่ยนแปลงทันตแพทย์คนเดิมที่ตอนขึ้นทะเบียนกับเราและแจ้งย้ายออกนะคะอันนี้ต้องมาปรับปรุงศักยภาพ การบริการกับเราหรือ ว่าคลินิกอาจมีการเปลี่ยนแปลงย้ายเปลี่ยนแปลงที่ตั้ง การเปลี่ยนแปลงย้ายที่ตั้งเนี่ยจะถูกกำหนดไว้ในสัญญาบริการสาธารณสุขนะคะว่าต้องแจ้งกับเราไว้ก่อนเหตุผลเพราะว่าตอนที่เราประกาศขึ้นทะเบียนหน่วยบริการนะคะเราประกาศให้ประชาสัมพันธ์ประชาชนทราบเนี่ยเราประกาศชื่อคลินิกและที่ตั้งของคลินิกดังนั้นถ้าอาจารย์เปลี่ยนที่ตั้งไปโดยที่ไม่ตรงกับ เราประกาศแจ้งประชาสัมพันธ์เนี่ยหน่วยประชาชนอาจจะไปบริการรับบริการผิดที่ได้นะคะ อันที่สองก็คือ กรณีที่อาจารย์เปลี่ยนแปลงเวลาการเปิดเปลี่ยนปิดบริการของคลินิก ดังนั้นถ้าอาจารย์เปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ตามอาจารย์ต้องไปแจ้งที่สสจหรือกรมสนับสนุนบริการกรณีที่อยู่ที่กรุงเทพนะคะสัญญาบริการสาธารณสุขเนี่ยในข้อสามเราตกลงกันไว้ว่าอาจารย์จะบริการตอนไหนอย่างไรนะคะดังนั้นถ้าอาจารย์มีการเปลี่ยนแปลงเวลานี้แจ้งเปลี่ยนแปลงกับ สสจหรือกรมสนับสนุนบริการเนี่ยอาจารย์ต้องมาปรับปรุงข้อมูลบริการด้วยแล้วเพื่อที่สปสชจะออกสัญญาปรับบันทึกแนบท้ายสัญญาให้อาจารย์ใหม่นะคะแล้วก็ ทั้งจำนวนบุคลากรนะคะเวลาการบริการของ ของคลินิกเวลาที่ทันตแพทย์เข้ามาบริการในแต่ละแต่ละท่านในแต่ละวันเนี่ยนะคะเป็นเป็นเป็นข้อมูลที่สำหรับจะประกอบการประมวลการจ่ายของสำนักงานหลักประกันสุขภาพทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้สิ่งที่ที่อาจจะแนะนำเสนอก็คือจะเป็นเรื่องของการทบทวนกับเมนูเรื่องของ ของการปรับปรุงข้อมูลนะนะคะ พอเราเป็นหน่วยบริการกันไปก็จะมีถ้าเราอย่างเช่นปีงบนี้เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะคงสถานะการเป็นเป็นคู่สัญญาซึ่งกันและกันระหว่างคลินิกกับสปสชนะคะก็ยังถือสภาพกันไปเราก็จะกลับมาสู่การเรื่องของการทบทวนหลักประกันสัญญานะคะจากได้ได้รับการยกเว้นก็มาวางหลักประกันสัญญาแต่ถ้าหากว่าเราเราตัดสินใจแล้วทางคลินิกตัดสินใจว่าจะไม่ไม่ต่อกับสปสชก็ต้องแจ้งแจ้งกับเรามานะคะว่าไม่ประสงค์ที่จะอยู่ในระบบหลักประกันเราก็จะยกเลิกสัญญาแล้วก็ประกาศยกเลิกให้ประชาชนทราบนะคะ ทีนี้ถ้าอาจารย์อยู่ในระบบ เรามีสัญญาในในระบบ One Stop Service กับแล้วนะคะและอาจารย์สงสัยเอ๊ะจะไปดูแม่หน้าสัญญาอยากไปดูไหนซิลืมไปแล้วล่ะว่ามันอยู่ตรงไหนก็แนะนำให้อาจารย์เข้าในเมนูในโปรแกรม One Stop Service ของเรานะคะตรง portal ที่อาจารย์เข้ามาสมัครอะนะคะ เสร็จอาจารย์เข้าไปดูที่เมนูหลักเมนูนิติกรรมสัญญานะคะอาจารย์ก็จะเห็นสัญญาบริการสาธารณสุขทั้งหมดในข้อความที่ไอ้กล่าวถึงไปนะคะอันนี้แนะนำนะคะทีนี้จริงๆแล้วสัญญาบริการสาธารณสุขเนี่ย จะถือได้ว่าในของเราเนี่ยมันจะเป็นคู่มือของการเป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะเพราะว่าในข้อห้าของสัญญาบริการสาธารณสุขเนี่ยจะมีข้อรายละเอียดไว้สิบสามข้อย่อยนะคะในนั้นจะบอกว่าการเป็นคู่สัญญาในหน่วยบริการกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอ่ะอ่าจะต้องมีปฏิบัติหน้าที่ตามสัญญาตามประกาศตามกฎระเบียบตามข้อบังคับใดบ้างส่วนประกาศและข้อบังคับของสำนักงานเนี่ยอาจารย์หาได้จากราชกิจจาหรือว่าในหน้าเว็บไซต์ของสปสชนะคะแต่ประกาศแน่ๆที่สำคัญก็คือเรื่องของประกาศการจ่ายชดเชยบริการ ตามประเภทกิจกรรมที่อาจารย์เข้าทำทะเบียนกับสปสชเนาะทีนี้ สิ่งที่เราจะต้องติดตามก็คือกรณีที่อาจจะมีการปรับปรุง ประกาศการจ่ายซึ่งอาจจะมีเกิดขึ้นในแต่ละปีงบประมาณได้นะคะ ทีนี้ในสัญญาข้อบริการสาธารณสุขข้อที่สำคัญอย่างที่ไอ้บอกอาจารย์ไปแล้วนะคะว่าข้อ ห้าจุดหนึ่ง ก็คืออาจารย์มีหน้าที่ในการปรับปรุงข้อมูลพื้นฐานข้อมูลพื้นฐานอย่างที่เรียนไปนะคะก็อย่างเช่นเวลา การเรื่องบุคลากรนะคะข้อ ห้าจุดสอง ห้าจุดหนึ่งสอง เนี่ยจะบอกอย่างที่เรียนไปนะคะว่าอาจารย์จะย้ายที่ตั้งอาจารย์ต้องแจ้งกับสำนักงานก่อนอย่างน้อยสามเดือนเนาะ การแจ้งในปัจจุบันเนี่ยเรายังแจ้งที่ไหนอาจารย์แจ้งที่สปสชเขตนะคะว่าอาจารย์จะมีการแจ้งย้ายแล้วเขาจะทำบันทึกแนบท้ายให้อาจารย์ใหม่นะคะ ก็ทีนี้ทีนี้ถามอาจารย์อาจารย์ถามว่าสมมติว่าอาจารย์บอกว่าอาจารย์ย้ายที่ตั้งปั๊บ อาจารย์จะได้เลขรหัสหน่วยบริการใหม่ อ่ารหัสหน่วยบริการในระบบสปสชเนี่ยจะเปลี่ยนไหมในระบบของสปสชจะไม่เปลี่ยนนะคะอาจารย์ได้รหัส เดิมอาจารย์ได้ได้รหัสห้าหลัก หรือรหัสเก้าหลักในปัจจุบันก็ตามแต่ถ้าอาจารย์ย้ายที่ตั้งใหม่แล้วมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย อาจารย์เพียงแต่แจ้งย้ายที่ตั้งกลับมากับเรานะคะแต่ว่ารหัสการเบิกจ่ายในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยยังใช้รหัสเดิมอยู่นะคะ ข้ออีกข้อหนึ่งที่ไอ้พูดไปแล้วนะคะก็คือข้อหกในรายละเอียดของหลักประกันสัญญาข้อที่สำคัญก็คือเรื่องของข้อยี่สิบของการบอกบอกกล่าวนะคะเหตุผลอีกผลหนึ่งที่จะแจ้งเรียนอาจารย์ว่าทำไมเวลาอาจารย์ย้ายที่ตั้งอาจารย์ต้องบอกสปสชก่อนเพราะว่า ถ้าหากเป็นการแจ้ง กับหน่วยบริการกรณีที่เป็นไปตามสัญญาไม่แจ้งไม่ไม่ว่าจะไปแจ้งเรื่องของการเอกสารที่จำเป็นที่ต้องออกเป็นทางการการ ตรวจสอบเวชระเบียนหรือใดๆก็ตามเวลาแจ้งเนี่ยเราจะแจ้งตามที่อยู่ที่ระบุในหน้าของสัญญานะคะดังนั้น เวลาที่อาจารย์เปลี่ยนแปลงแล้วจะไม่แจ้งเราเนี่ยเราจะเราจะไม่สามารถติดต่อกับอาจารย์ได้อะค่ะ ทีนี้ขอกลับมาที่ตรงรายละเอียดนะคะกิจกรรมทวนนิดนึงกิจกรรมที่เราจะมีการดำเนินการระหว่างที่อาจารย์เป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับการเป็นนิติกรรมสัญญาผูกพันกับนิติกรรมสัญญาที่เราลงนามกันไปนะคะกับเรื่องของการปรับปรุงข้อมูลพื้นฐานที่มันจะสัมพันธ์กับการประมวลการจ่ายหรือการสุ่มการตรวจตรวจสอบเวชระเบียนของอาจารย์นะคะ มีอยู่สี่เรื่องหลักๆนะคะเรื่องของการตรวจการตรวจประเมินศักยภาพเพื่อการประเมินศักยภาพเพื่อการตรวจประเมินประจำปีเราเรียกว่าเป็นการเข้ามาเซลล์มายืนยันว่าอาจารย์ยังคงสถานะเป็นสถานพยาบาลตามกฎหมายตามพรบสถานพยาบาลหรือไม่นะคะ อาจารย์ยังแจ้งอาจารย์ลืมแจ้งย้ายกับเราหรือเปล่าอาจารย์ยังมีเวลาปิดเปิดปิดการทำงานร่วมตรงกับเราไหมนะคะอันเนี้ยเอ่อโดยระบบเนี่ยจริงๆแล้วอาจารย์ต้องแจ้งไปเป็นเอกสารนะคะแต่ว่าเดี๋ยว ภายในเดือนตุลาเราจะพัฒนาระบบเสร็จ เอ่อตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกาเราจะแจ้งให้อาจารย์เนี่ยเข้ามาเปิดศักยภาพเพื่อการตรวจประเมินประจำปีแล้วก็อัปเดตข้อมูลเบื้องพื้นฐานของอาจารย์เข้าสู่ระบบใหม่ทั้งหมดนะคะ อันที่สองก็คือเรื่องของการทบทวนหลักประกันสัญญาซึ่งเดี๋ยวเราจะนำเสนอกันวันนี้นะคะส่วนที่สามก็คือการปรับปรุงข้อมูลศักยภาพหน่วยบริการนะคะเช่นการปรับเปลี่ยนบุคลากรการปรับเปลี่ยนเวลาปฏิบัติงานของบุคลากรเช่นทันตแพทย์เป็นต้นนะคะ ส่วนที่สามก็คือการปรับปรุงข้อมูลสถานพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับนิติกรรมสัญญาอันนี้เขาหมายความว่าถ้าอาจารย์มีการเปลี่ยนแปลงดังสี่ข้อต่อไปนี้เนี่ยสปสชจะต้องออกบันทึกแนบท้ายสัญญาให้อาจารย์ใหม่นะคะก็คือหนึ่งกรณีที่อาจารย์เปลี่ยนแปลงผู้ประกอบการอันนี้ต้องเซ็นสัญญากันใหม่นะคะนั้นนั้นเอกสารเนี่ยจะต้องมีเอกสารเรื่องของการซื้อขายกิจกรรมด้วยเพราะว่า อาจารย์คงทราบว่าเรา เราอาจจะมีการสุ่มตรวจเวชระเบียน มีการเรียกเก็บ มีการจ่ายเงินย้อนหลังกันทำนองนี้นะคะ เมื่อการอาจารย์มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะต้องรู้จะหน่วยบริการใหม่ ผู้ประกอบการใหม่จะต้องรับทราบแล้วก็รับที่จะ เป็นผู้รับผลประโยชน์ แล้วก็รับถึงข้อการตรวจสอบจากสปสชในข้อมูลที่ย้อนหลังด้วยนะคะ สอง การเปลี่ยนแปลงบัญชี อย่างที่เคยนำเรียนกับอาจารย์ไปตอนที่จะสมัครเป็นหน่วยบริการนะคะ บัญชีในสปสชเนี่ยจะมีชื่อบัญชีได้อยู่แค่สองประเภทสอง สองลักษณะคือ กรณีที่ชื่อบัญชีเป็นนิติบุคคลนะคะ ถ้าอาจารย์จัด อาจารย์จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ชื่อจะเป็นนิติบุคคลนะคะ หรือชื่อจะเป็นชื่อของคลินิก ได้เป็นสองประเภทนะคะ แต่กรณีที่อาจารย์ ขอสพเจ็ดเป็นในนามบุคคลธรรมดา ชื่อ ของบัญชีจะเป็นชื่อเดียวกับคนที่ขอจัดตั้งสถานพยาบาล ก็คือชื่อที่ไปกดในสพเจ็ดเท่านั้นนะคะ สามกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ตั้งเนี่ยเรียนนำเรียนไปแล้วนะคะ ข้อสี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงเวลา อันนี้ณปัจจุบันเปลี่ยนแปลงทั้งสี่ข้อเนี่ยต้องแจ้งทางสปสชเขตเป็นเอกสารไปก่อนนะคะ จนกระทั่งประมาณพฤศจิกาที่เราจะแจ้งให้ให้อาจารย์สามารถดำเนินการผ่านระบบ One Stop Service ได้ค่ะ ทีนี้ขออนุญาตมาที่เมนูวางหลักประกันสัญญาในระบบ One Stop Service ซึ่งเราจะเปิดใช้ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะคะ ให้อาจารย์เริ่มวาง หลักประกันสัญญาเข้ามาได้นะคะสำหรับหน่วยบริการที่จะสมัครขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการในตั้งแต่ตอนช่วงนี้เป็นต้นไปนะคะ เราจะยังไม่ประกาศขึ้นทะเบียนหน่วยบริการนะคะ ทุกหน่วยจะ ถูกแนะนำให้ไปรอและเพื่อจะวางหลักประกันสัญญาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกันนะคะ ทีนี้ในเมนูหลักประกันสัญญา ถ้าหากว่าอาจารย์เป็นหน่วยบริการสมัครเข้ามาเป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป อาจารย์จะมีสัญญาในระบบ One Stop Service อาจารย์จะเห็นสัญญาเข้ามาระบบ One Stop Service อาจารย์จะเห็นสัญญาอย่างที่เอ๋ยนำเรียนในสไลด์ที่สองเนาะ แต่ถ้าอาจารย์เป็นหน่วยบริการ ได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการก่อนวันที่ สิบแปด สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์จะได้รับเอกสารสัญญา เป็นกระดาษไปจากสปสช เนาะ ทีนี้อาจจะมีบางท่านที่ได้รับเอกสารจากสปสช และอาจารย์ก็คิดว่า เอ๊ะ เราได้ประกาศขึ้นทะเบียนสปสช แล้วนี่นาในหน้าเว็บหรือใดๆก็ตาม สัญญาที่สปสช ส่งกลับไป ทดสอบได้ยินไหม ค่ะ อาจารย์อาจจะคิดว่า เอ๊ะ สัญญานะอาจจะไม่ต้องส่งกลับมา หรือถ้าอาจารย์เข้าระบบไปแล้วอาจจะได้เห็นข้อความนะคะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะคะ ว่าข้อความเดี๋ยวถ้าเป็นข้อความเหล่านี้ อาจารย์ต้องแจ้งประสานกลับมาที่ในหน้าเว็บที่เราแจ้งขึ้นนะคะ ดังนั้นถ้าอาจารย์จะเข้าเข้ามาที่ระบบ One Stop Service ของสปสชนะคะ เสร็จอาจารย์ไปที่เมนูสมัครขึ้นทะเบียนหน่วยบริการเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วอาจารย์จะเห็นด้านล่างสุดนะคะ จะเป็นเมนูทบทวนหลักประกันสัญญา อาจารย์คลิกที่เมนูหลักทบทวนหลักประกันสัญญานะคะ แล้วก็เพิ่มหลักประกันสัญญาในเมนูที่สองเนาะ เสร็จอาจารย์กรณีตรงรหัสสถานพยาบาลเนี่ย ถ้าอาจารย์เป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนหลายคลินิก ขึ้นทะเบียนกับสปสชหลายคลินิก ตรงนี้จะมีคลิกให้อาจารย์เลือกว่าอาจารย์จะเริ่มทบทวนกับหน่วยบริการไหน นั่นหมายความว่าถ้าอาจารย์ เลขสิบสามหลักของอาจารย์จดทะเบียนหลายสองคลินิก ก็จะมีขึ้นรหัสเนี่ยทั้งสองคลินิกนะคะ นิติบุคคลมีห้าคลินิกขึ้นไปก็จะขึ้นมาทุกคลินิกให้อาจารย์เลือก พออาจารย์เลือก รหัสหน่วยบริการเสร็จ ก็จะมีข้อมูลนิติกรรมสัญญาของอาจารย์ขึ้นมาเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีข้อมูล ถ้าหากว่าอาจารย์ใส่รหัสรหัส หน่วยบริการของอาจารย์แบบนี้แล้วขึ้นข้อความแบบนี้แสดงว่าหนึ่งมีได้สองอย่างนะคะ แต่แน่ๆอาจารย์ไม่ได้ขึ้นไม่มีสัญญาในระบบ One Stop Service แล้วแน่ๆ อาจารย์อาจจะสัญญาอาจารย์อาจจะอยู่ในระบบสปสชนั่นแหละ แต่เรายังไม่ได้สแกนเข้า หรืออาจารย์ไม่ได้ส่งสำเนาสัญญากลับมาให้เรา ดังนั้นอันนี้อาจารย์ติดต่อได้กับสามคนแบบนี้ในหน้าเว็บนะคะ แล้วก็ทางเจ้าที่จะบริหารจัดการให้อาจารย์นะคะ ทีนี้ขออนุญาตกลับไปในหน่วยบริการที่พบข้อมูลในนิติกรรมสัญญานะคะ ก็จะบอกว่าสัญญาเดิมของอาจารย์เป็นสัญญาแบบประเภทไหนนะคะ เสร็จอาจารย์จะเลือกได้ว่าอาจารย์วางหลักประกันสัญญาแบบไหน ในระบบเราเนี่ยเราวางสัญญาปัจจุบันนี้เราให้เลือกวางได้สองอย่าง แต่แต่ถ้าเลือกอาจารย์เลือกวางเงินสด อาจารย์อาจจะเข้าวางง่าย แต่จะลำบากสำหรับอาจารย์กรณีเนื่องจากอย่างที่ไอ้นำเรียนไปตั้งแต่แรกนะคะว่าสัญญาบริการสาธารณสุขของเราเนี่ยเราทำสัญญาปีต่อปี ฉะนั้นปีงบประมาณหกเจ็ดถ้าอาจารย์ยังต่อสัญญาอาจารย์ต้องส่งใบเสร็จรับเงินกลับมาให้สปสช ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นภาระกับอาจารย์เนาะเพราะอาจารย์จะต้องเก็บใบเสร็จนี้ไว้ ถ้าหายอาจารย์ต้องไปแจ้งความแล้วเอาใบแจ้งความกลับมาให้เรานะคะ แต่ถ้าเป็นระบบที่ง่ายและ แนะนำนะคะ ก็คือการวางระบบ อี แอล จี อี แอล จี จะมี เอ่อ อี แอล จี เนี่ยจะยุ่งยากกับอาจารย์นิดนึง คืออาจารย์ต้องไปที่แบงก์นะคะ แต่ว่าระบบเนี่ยสปสชได้ทำกับกรุงไทยไว้นะคะ ก็จะอำนวยความสะดวกให้อาจารย์ส่วนหนึ่งนะคะ สปสชกับกรุงไทยเนี่ยจะอำนวยอำนวยความสะดวกให้ส่วนหนึ่ง เอ่อถ้าเป็น อี แอล จี ข้อดีคืออาจารย์ไม่ต้องเก็บเอกสารใดๆไว้อีกหลังจากทำระบบกับกับกรุงไทยเสร็จกรุงไทยจะเป็นผู้ส่งเอกสารทั้งหมดมาให้สปสชและรับรองให้เสร็จว่าอันนี้เป็น อี แอล จี จากธนาคารกรุงไทย ฉะนั้นระบบ อี แอล จี อันนี้จะมีผล effective นับตั้งแต่ที่กรุงไทยส่งมา การดำเนินการตรงนี้นะคะ เอ่ออันนี้ไอ้ขอข้ามไปนะคะ เดี๋ยวสไลด์ของให้ สมมุติว่าอาจารย์วางหลักประกันสัญญากับเราเสร็จข้อมูลจากเอ่อที่ไม่ว่าอาจารย์จะเป็นเงินสดหรือเป็นระบบ อี แอล จี มาเสร็จเนี่ยนะคะ ก็จะพาสเข้ามาในระบบสปสช เหมือนตอนตอนอาจารย์ขึ้นทะเบียนครั้งแรกเลยค่ะ เสร็จอาจารย์เห็นบันทึกแนบท้ายสัญญาจะอ่านตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องตามตามของอาจารย์ข้อมูลของอาจารย์หรือไม่อะนะคะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็ไทยดีเหมือนเดิม เอกสารก็จะมารอที่สปสช ผลของการบันทึกแนบท้ายสัญญาก็จะมีผลตั้งแต่หนึ่งตุลาเป็นต้นไปอะนะคะ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยเราจะขอให้เสร็จสิ้นภายใน สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีนี้ในกระบวนของธนาอ่ากระบวนการของธนาคารกรุงไทยเนี่ยจะมีเรื่องการวาง อี แอล จี เนี่ยจะใช้ระยะเวลาเอ่อในวันที่ สิบห้า ในวันพรุ่งนี้นะคะ สปสช กับธนาคารกรุงไทยเนี่ยจะชี้แจงในระบบ One Stop Service อ่าเรื่องการวางหลักประกันสัญญาในระบบ One Stop Service ตั้งแต่ตอนเช้า เก้าโมงถึงเที่ยงนะคะ กรุงไทยจะมาอ่าอธิบายรายละเอียดให้ของกระบวนการของของธนาคารกรุงไทย ที่จะดำเนินการเรื่องเรื่องกับ อี แอล จี นะคะ ก็จะรบกวนอาจารย์เข้าอ่าถ้าอาจารย์สนใจนะคะ รบกวนเข้าฟังใน Facebook Live ของสปสช เพื่อจะดูว่าเพื่อตัดสินใจว่าอาจารย์จะวางหลักประกันสัญญาในระบบ อี แอล จี ของกรุงไทยหรือไม่เอ่อมีความสะดวกสบายแล้วก็มีสิทธิประโยชน์ใดๆจากกรุงไทยให้อาจารย์หรือไม่อย่างไรนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจเรื่องวิธีการวางหลักประกันสัญญาของอาจารย์นะคะ อันนี้เป็นเรื่องการทบทวนหลักประกันสัญญาบริการสาธารณสุขนะคะ ขอไปอีกเรื่องนึงสั้นๆนะคะ เรื่องของการการเพิ่มศักยภาพ ข้อมูลพื้นฐานหน่วยบริการที่จะมีผลต่อการประมวลการจ่ายของสปสชนะคะ เข้าเมนูเดิมเลยค่ะ จากเมื่อกี้เราเข้าเมนูที่สมัครหน่วยบริการนะคะ ไปทบทวนหลักประกันสัญญา อาจารย์ย้ายเมนูเมนูเมนูข้างล่างนะคะ เป็นเรื่องของการจัดการข้อมูลพื้นฐานหน่วยบริการ เสร็จแล้วพอคลิกเข้าไปปั๊บอาจารย์จะเห็นเมนูเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะพบว่าเมนูการเพิ่มศักยภาพหน่วยบริการ อาจารย์เข้าไปทางขวาขวาเป็นเมนูเพิ่มศักยภาพเสร็จแล้ว อาจารย์ก็จะบันทึกบุคลากรเพิ่มเติมได้นะคะ ข้อมูลบุคลากรที่อาจารย์เพิ่มเติมนะคะ จะเป็นข้อมูลบุคลากรพออาจารย์คลิก พี ดี ปั๊บข้อมูลนี้จะวิ่ง เอ พี ไอ ไปยังทันตยแพทยสภา แล้วก็ดึงข้อมูลของอาจารย์กลับมาบรรจุใน ซี พี พี ให้ สิ่งที่อาจารย์จะต้องบันทึกต่อในเรื่องของบุคลากรนะคะ อันนี้อาจารย์ไม่ต้องบันทึกนะคะ เราจะลิงก์มาจาก เอ พี ไอ ทั้งหมดนะคะ แต่ที่อาจารย์ต้องบันทึกข้อเพิ่มเติมก็คือในหัวข้อที่ สิบห้า ก็คือเวลาปฏิบัติงานที่คลินิกนี้ของอาจารย์นะคะ ว่ามาปฏิบัติงานได้ในช่วงเวลาไหน แต่อย่างไรก็ตาม อันนี้เนี่ยมันเป็นภาพที่อาจจะอาจารย์อาจจะไปที่คลินิกนี้แยกเป็นสัปดาห์นี้กับสัปดาห์นั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์บันทึกในใน ซี พี พี เนี่ยใกล้เคียงกับความเป็นจริงให้มากที่สุดนะคะ เพื่อสำหรับการประกอบการประมวลการจ่ายค่ะ ทีนี้กรณีนิดนึงค่ะ กรณีที่อาจารย์เป็นทันตแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลด้วย เป็นโรงพยาบาลของรัฐเนี่ย อาจารย์ต้องบันทึกที่ที่ในคลินิกของอาจารย์เป็นพาร์ทไทม์นะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลอ่ะจะบันทึกอาจารย์เป็น full-time ถ้าอาจารย์เป็นข้าราชการนะคะ เขาจะบันทึกของอาจารย์เนี่ยเป็น full-time ดังนั้นเวลาอาจารย์มาเป็นที่คลินิกเนี่ย อาจารย์ต้องเป็นพาร์ทไทม์งั้นเวลาเวลาไม่งั้นอาจารย์จะบันทึกในโปรแกรมนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสองเมนูที่เมเมนูทบทวนหลักประกันสัญญาจะขึ้นเข้าระบบให้อาจารย์ใช้งานได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยานะคะ ชี้แจงทาง Facebook Live เดี๋ยวลงลงรายละเอียดเนี่ยวันที่พรุ่งนี้ตอนเช้า ส่วนเมนูการเพิ่มศักยภาพการตรวจประเมินขึ้นทะเบียนหน่วยบริการประจำปี จะเปิดให้ใช้งานเดือนพฤศจิกา แล้วก็จะชี้แจงหน่วยบริการประมาณสัปดาห์ที่สี่ของเดือนกันยาเดือนเดือนตุลาค่ะ อันนี้เป็นความก้าวหน้าของระบบทะเบียนในสปสชค่ะ ขอบพระคุณ